ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ฮะเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆและสูตรอาหารจากผมนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผมนะครับอยู่กับผม BENZ-TINNAKORN-CHEF ครับก็เมื่อกี้ฝนตกอย่างหนักเลยฮะก็ รู้สึกว่าเย็นๆอยากจะกินอะไรอุ่นๆเป็นของหวานนะครับวันนี้ผมก็ได้ฟักทองครับผมจะไปบวชฟักทองกันทำยังไงไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเป็นเกลือครับ ตามด้วยงาขาวคั่วนะครับแล้วก็น้ำตาลอ้อยครับแล้วก็ใบเตยครับ ตามด้วย นี่ครับ กะทิครับ กะทิใช้เป็นกะทิอะไรก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้าย พระเอกของเราเป็น ฟักทองนะครับ ฟักทองที่ สดๆนะฮะทำการหั่นแล้วก็เอามาล้างนะครับก็ไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ วันนี้ทำเยอะหน่อยฮะ แล้วก็ตามด้วย ฟักทองเรานะครับ เราจะต้มฟักทองกับน้ำกะทิ ให้สุกนะครับ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่ ของหวานของเราจะมีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อฟักทองสุกใกล้จะ ทั้งหมดนะครับก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเสิร์ฟใส่จานแล้วก็โรย งาขาวคั่วของเรานะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ